เช้าวันนี้อากาศสดใสแดดแรงแต่เช้าดังฝนจะตกสักพักนะคะทุกคนเปิดประตูมาก็เจอแดงเลยนะคะ เมื่อกี้แดงมาบิดขี้เกียจหน้าบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ดูสีแดดแรงมากเลยนะคะ แดงก็มานอนรอหน้าประตูแต่เช้าว่าเมื่อไหร่จะเปิดประตูนะคะ เมื่อเราเปิดประตูแดงก็จะดีใจดีใจนะคะ เอ็นดูและแดงก็จะวิ่งเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ไม่รู้ว่าโก้หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่องดูก่อน ปรากฏว่าตรงนี้ก็ไม่เห็นโก้นะคะ สงสัยไปนอนเล่นอยู่ อยู่แถวบ้านข้างๆนะคะ นั่นไงเจอโก้เดินผ่านกล้องแล้วค่ะทุกคน นึกว่าโก้หายไปไหน เพราะว่าดูทรงโก้จะไม่สบายนะคะ
แดงแดง
แดงก็มาทักทายเช้าวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แดงด้วยนะคะ